มันรถจัง
คุยกับฝรั่งอยู่คือ
คุยกับฝรั่ง
พูดปิง
มึงคุยกับฝรั่งวะ
จะเสียวพวกฝรั่ง
ฝรั่งซ้ำนี่ฝรั่งโทรมาคุยกับฝรั่ง
โอ้ ลืมตัวนี้
มึงจะเจออีหวึงบ่อีหวึงวัดรถมาบ่ฝรั่ง มึงก็พูดไอ้ปีดบ่นี่ไงบ้านเนี่ย
ไปเสี่ยงเฮียงนี่
อ่ะพูดแล้วพี่
ฝรั่งอันนี้สิโทรมาตอนช่วงบ่ายสองบ่ายสามกับ
เราบ่มีผัวบ่คือจีบฝรั่ง
ครับ
มีหาเลี้ยงผัวเนาะ ที่เมีย
ครับ <coughs> เขาโทรกลับจน แทนปากก่อนเนาะ
คือบ่ว่าง
โทรศัพท์น้องแอบอ่ะ
เอ้า
บ่
แม่บ่กดว่าง
เน่งโทรศัพท์เน่ง โทรศัพท์
กดว่างก่อน เดี๋ยวมันโทรมาใหม่มั้ง
เนี่ยก็เสียงดังที่จะขาดอะไร
จำนี่ละ
เฮ็ดยัง
ยังจะเพียตัวมาใส่กัน
คือบ่ได้ยินเสียงวะ
โทรศัพท์ไปอยู่นี่เลย
เพียพี่น้องเพีย อ๋อ
พี่มาใส่
เอาได้ไหมโทษนะพี่
แต่ตอนพี่เลย
ทำไม เอาตักไป ขี่ครับเนี่ย เอา
โอ้ยเนี่ยโอ้ยเป็นลูกเลย โอ้ยมือเร็ว
หัวตั้งใจ
ที่เลย
บ่
พอมันหอน
มันห่อน มันห่อน
ใส่อยู่
ใส่เอาใส่รถ
ถึงเลย
สิมึงไง
ใส่หอมใส่ได้อยู่
สิมึงบ่ให้มันเดี๋ยวเศร้าเย็นก่อน บ่ให้มันเย็นก่อนให้มันเศร้าเย็นก่อนเพราะว่า
จะเป่าหอมใส่เด้อมันเย็นก่อนจะเอาหอมใส่
นี่
จะได้คมพอดีบ่
โครงการ
คมพอดีบ่
เติมเงิน10,000
บ่ปานใดวะ
ท่านไม่ได้รับสิทธิ์เนื่องจากเป็นกระเทย
แต่มี ไอ้หม่ำใส่
คือว่าสั่น
เออมีอยู่
บอกเขาแชร์
มีไอ้หม่ำใส่
มันเป็นที่ดีวะ
ลงแล้วเด้ลงทะเบียนแล้วเด้ข่อยลงแล้ว
มีอยู่
ผมรู้มือสอง
เออบ่เผ็ดมันบ่
ลงแล้วเนี่ย
มาแม่มามา
พริก
ถือบัตรประชาชนมา
โหลดแอปมาสองแอป
เออวันประชาชนมี
นั่นใส่กับหัว
ครับ
แล้วเด้
นะก้อยบัดนี้พี่น้อง
เข้าไปในแอปมันและกะมันจะขึ้นหน้าแบบนี้แม่ก็กดเข้าไปเลย
ก้อยก้อย
นั่นคุณว่าอะไรวะ
มันให้ลงทะเบียน
นั่นคุณบ่
โอ้
อยู่ที่ศาลครับ
ยเพื่อสีใส่ได้กับประมาณ
โอ้ที่สาร
ปลายเดือน
มันกู
ประมาณปลายเดือน
เข้าไปในแอปแล้ว
พฤศจิกา
เขาลงกัน
แม่นเข้าไปในแอปแล้วก็กดลงทะเบียน
อีป้าย พ่อเขาบอก ตอนอยู่
ไปยัง
มัน
มันแม่นเสือเลยนี่
จะหาน้ำเนาะ
ข้างหลังน่ะจำบ่ได้ดอก
บ่แม่นเสียเนี่ยงัว
โอ้สะข้าม
ครับ
บ่แม่นนี่แม่นนี่แม่น
สะข้ามจะหาน้ำ
เดี๋ยวหาน้ำ
เนี่ยนี่เนี่ยขาตัวเอง
ธนาคาร
ผม
เนี่ยนี่เขาเอิ้นว่าเนี่ยปลาบู
จ้าดีจ้ามาตัว
เอาไป
ท่านต้องการ
โอเคค่ะแป๊บนึงเรื่องพี่ทรงโอยผู้ออก
ที่เจ็ดนะที่เจ็ด ที่เจ็ด เดี๋ยวไปที่เจ็ดไปคาโด
ฝนเหยแล้วครับผม
โอ้ไม่ไปเอาเหนื่อย
ฮะ
เดี๋ยวก็เวียงเมื่อย พี่เวียงปุ๊บนั่งรอดีกว่า
เรียง200 ครั้งหนึ่งขวด
แต่มันก็ได้
มีไหนเอาโทรศัพท์พ่อมา
ไปดุไปดุไปเขาเลย
อ่ะ
ดัดปันน้ำมือ
เอาเลยลูกซิมตับ
เออมือหนึ่ง
มึงปากขาบ หมุนไว้เลยมือยังไม่เขียด
ที่กินคำใหญ่แต่ลูก
ตัวนั้นแซ่บ
พักข้าว
เอาใหญ่กว่านั้นอีกจังน้อย
เอาลูกเอา
ขาบได้
ล้นปากเลย
ปากว่าหลมแล้วเนาะลูกตอนใหญ่โหด นี่นั้นไปเลยไหม
แม่เมื่อซิดกินได้ปะ
ได้แล้ว
น้องกินนมแม่เลยโอ้ยอันนี้ก็ได้มึงกินดิวะ
เอาให้ปังปังกินด้วย
ให้ปังปังกินด้วย ปังปังอยากจะกิน นั่นนั่น
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน ปังปังจะกินด้วย
โอ้ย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 
อุ้ยทั้งหมายังไม่ไหนหรอก
เป็นยังก็ต้องกินเหล้าวะ แก้มตามดิ
มาเด้อพี่น้อง
กินซ่า
ตับปอบ
ใส่บักพริกแม่พริกหน่วยเผ็ดๆหน่อยไหม พริกน้ำไหม
นี่เอา
เออ
อันนี้นี่ว่ากันกินไหมนี่เดี๋ยว
พี่เก็บมาแต่
ไปสดน้ำเนี่ย
พี่เก็บมาจากต้นแม่ไหม
เดี๋ยวเลย
เนาะลูกมาพี่มาพี่มาพี่
โอ้ยเพิ่นอ้วนขึ้นไปแต่เบิ้งเบิ้ง ขนขึ้น
เอาเลยครับ
พริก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 
ขาดเนี่ย
มันใส่ด้วย
ใส่ไฟมันก่อน
โอ้ยใส่ไรนะเดี๋ยวของ
เห็นว่าเป็นพี่เนาะก้อยเนาะ
พริกไหม
พี่เพชร
อีกอ่อน
พริกดิบเด้ลูกพริกดิบเด้
อีกอ่อน
พริกขี้หนูเด้นั่น
จั่ว
ๆนวด
001
สดเอาดีกว่า
531
ฮะ
อืม
531
เลขไทยของพ่อกับเลขไทยของหนูนี่ตัวเดียวกันเลย
ดังน้ำให้แน่
531
ไม่กินเนี่ย
ของหนู 147060039
บักพริกเผ็ด
อ๋อไม่กินพริก
531 เหมือนกัน
เออพากินอันซ้ายกิน
โอ้
แย่
531เขาบอกว่า เป็นคนที่สู้ชีวิต
อืม
แล้วก็
เสียชีวิต
ต้องทำ
นี่เลขหลังบัตรเป็นบ่นี่
ต้องทำธุรกิจของตัวเอง
ผ่านให้แน่สะบัด
ต้องทำธุรกิจของตัวเองแล้วก็ต้องทำด้วยตัวเอง
อืม
JC J ใหญ่ แล้วก็ C
ห่อกับตับ
162
ดับเบิลปอบ
316
เบิ่งเบิ่งปังปังเบิ่ง
ตรวจสอบข้อมูล
ผมเอากัน
เรื่องประชาชนของถูกต้องหากเป็นเรื่องตรวจสอบจะไม่สามารถแก้ไขได้อีก
เอาเดี๋ยว บ่เผ็ดปานใดวะ
บ่เผ็ด
เดี๋ยวจะเอาพริกใส่นะบัดนี้
3461001001 531
เราจะเปิดกัน
เนื้อได้เอา
แม่น ลุยเลย
นาย
นายสมบัติเมธานี
พอมันจมแจว
ตัวรถบ่เผ็ดดอก บ่เผ็ด
นามสกุลไทยตามบัตรประชาชน จันฟ้า วันเดือนปีเกิดวันที่19
ไหนลุย
51
โอ้เจียวท่านในท้องหอดอยู่
นี่ครับพอดีแล้ว
อืม
นี่เป็นไร
ปอบลง
อ้าวพ่อมาสแกนใบหน้า
สแกนไปนะ
ตอนเอ้า อนุญาตไหมขณะใช้
สแกนดู
อนุญาตนี่ยังขณะใช้งาน
แม่ไม่ไหน
ขณะใช้งาน เริ่มสแกนเหมือนบอ
เนี่ยมันหน่อยเลยลูก
เนี่ย
อ่านมือตัวหนังสือมันจะบอกว่าพยักหน้า
แต่ไม่ได้กินง่ายละ
ถ้ามันมืดมันกับว่าผ่านเนี่ย
อย่าเฮ็ดตามมัน
อย่าไปแยกนานกับพริบตา
ขอให้พยักหน้าแล้ว
นี่แหละ
เอียงใจ
พยักหน้าช้าๆเงย
ตายแล้วไม่ตอน
สองเที่ยแม่
ขึ้น เงยขึ้นเงยขึ้นแล้วก็เงยลงเลย
เงยหน้าขึ้นเลยเงยลง
ไม่ก็ไม่ตอนกินมันนี่บ่ได้เออเฮ็ดโดดนี่หันนะ
อ่า
เออ
ถูกต้องแล้ว
บ่
ว่าวันกับปอบเนาะ
มันจะบอกไปแยกหน้า
นี่ไงรับข้อมูลการลงทะเบียนของคุณเรียบร้อยแล้วนี่อันนี้ยังเป็นขั้นตอนที่หนึ่งอยู่ เดี๋ยวมืออื่นเสาร์มันก็สิมาขั้นตอนที่สามที่
แป๊บเดียวแหละออกไปแล้วก็เข้าใหม่ก็เป็นแล้ว
โมเมนต์ กดออกแล้วเขาไม่ก็สิเป็นขั้นตอนที่สอง
กดเอาเข้ามาบ่เออโอเคโอเค
สามแล้ว
สองสอง
เอามึงเนี่ย
ของผมก็ออกเขาไม่
ข่อยคือบ่กดจะเทื่อว่าของข่อย
ขั้นตอนที่สองแล้วเออ
แมน
กดเอาอีกกัน
ตายมันก็เลยบ่ได้เลย
ถึงขั้นตอนที่สามอ่ะ
รออีกบาดนี้รออีก
โอ้ข่อยเลยบ่กดออกจะเทื่อ
มีดว่าเขาอ่ะ
รออีกยังงามได้บาดนี้
ขั้นตอนที่สองแล้วแม่
ไม่นี่ก็สามแล้วนะ
มีดเขานี่ อันเนี่ยงามเลย
เรียบร้อย
ไม่ของผมสอง
มีหยังที่เป็นขั้นตอนที่สามที่สี่ที่ห้า
สองแสดงว่าเขาตรวจสอบนานเกิน
มันตรวจสอบห้า
อืม
สามแล้วเนี่ยรีแป๊บเดียวสามเลย
มันก็จะตรวจสอบเลขบัตรประชาชนตรวจสอบชื่อตรวจสอบวัน
มีด
ตั้งแต่เมื่อเช้าเข้าดู
เดือนปีเกิดโน่นนี่นั่น
สอง
ให้มันถูกต้องทุกอย่างห้ามผิด
แสดงว่าเราไม่ได้
บัด
ใช่ไหมครับ
นี้มันสิขึ้นสามขึ้นสี่มื้อใด
มันเหมือนขาดอะไรไป
ถ้ามืออื่นแม่ก็กดเบิ่งใหม่มืออื่นแม่ก็กดเข้าไปกด
มันนานเกิน
โอ้เบิ่ง ทางลัด
ตรวจสอบทางวัดก่อน
เอาข้าวเจ้ามากินเนี่ย
ยังงั้นหนูอ่ะ
เอา
เอาสอบตักเลยสอบแม่
โอ้
เนี่ย
ก็ได้
ตรวจสอบการรับสิทธิ์
มันคือเขาว่าเขากันนะเนาะบัด
แป๊บเดียว
อุ๊ยหมดบักหลาย
ดูแก้วไว้กินข้าวเจ้า
ขึ้นเลยสาม
หนึ่ง
เอาหมดแบบขึ้นมาแต่เหิง
นี่เหรอ
โอ้ยเร็วเดี๋ยวมึงจะแก้ดิ
นั้นเขาก็ได้สอง
แม่นอันดับสอง
เอาออกมันมาบัด
เดี๋ยวบ่ได้
สองแล้วมันคืออะไรเขามาเขียนว่าอะไร
นี่ ไม่ได้เขียนว่าอะไรก็กำลังตรวจ
รอตรวจสอบส่วน
สี่เหลี่ยม
สอบ
บุคคลไง
ขึ้นอย่างเงี้ย
ยืนยันบ่
มันจะเขียนแบบนี้ถ้า
รอตรวจสอบส่วนบุคคล
ยืนยันบ่
อันนี้มันรอตรวจ
เมียนยืนยันเขา
ฟังเจ้าที่
สอบสิ
เขียนแมนเออทำไมจังถอด
เจ็บบ่ มึงเนี่ย เนี่ยมัน
อื่นเขาเบิ่งไม่
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก่อนจะก่อย
แม่นบ่ เบิ่งทางลัดไม่แม่นบ่
ได้แล้วนะ เอาเบียร์ใส่ว่า
ต้องได้เขาเบิ่งทุกมื้อตัวนี้
มุกแห้ง
เอาใส่อีก
ไม่หรอกวันที่เขาให้วันที่อะไร
ก้อยอีกไหม
เนี่ยตอน
ถึงวันที่ 15
แม่นละเอา ตอนในก้อย
ให้เจ้ากินก่อน
เขาให้ถึงวันที่ 15
เอามาใส่เลยนะ
งงไงสองเลย
ตัดไม่ได้
มาใส่เลย
สองเลยเย็นนะวะ
โอ้กำเนิดเก็บแล้ว
ร้อยเดียว
มาใส่เลย เอาตบๆลง
โอ้ยนี่ตัวหนึ่ง
เนาะได้ที่เอง กลับไปไหมแล้วเนาะ
กลับไปเอาเลยนะ
เนาะ กลับไปเลย
โอ้ยฝากไปด้วยเด้อ
มันก็เพื่อ
ไปแล้วอีแปะเนาะ
มัน
ก็มาตั้งนานแล้ว
เออ
ไม่คนละคัน
นี่เลย
นี่เดี๋ยว
ก็คันนี้มาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่เมื่อเช้า
เนี่ยนะ
ไปเด้อไปเด้อเดี๋ยวนะ
นี่ขั้นตอนที่สองบอก
นี่บอกกันนี่บอก
ตรวจสอบข้อมูลส่วนบุคคลอยู่
แน่แน่นอนบอก
ค่ะค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำตั้งแต่เมื่อเช้า
ใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค
กินนี่อะไรมา
กทม
ขับรถไปก็ไปด้วย
โอ้ยเร็วเร็วเร็วขึ้นมาสแกนได้อยู่นี่ โอ้ยเร็วเถอะ
มันออกมาอีกเดี๋ยวยืนออกมา
โอ้ยโอ้ย
ใจร้อน
วาย
ไปละ
ไม่แบบนี้
ไปละ
พี่เขาครัวบ่น่ะมา
ไอเดี๋ยวนี้นายไอเน็ตเธอมีบอลนายอยู่นี่มันสแกนได้บ่พูดได้
เอาพี่เขาครัวหอมเนี่ย
อืม
พี่หอมพี่หอม พี่มะนาว
มันไม่เผ็ด
ถ่ายเอาไว้ตัวจะแกนเอาไหม
เพื่อนไปแล้ว
มาพี่ล่ะ
ไม่เป็นไรไปไม่หรอ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่
ไปไม่หรอ
พี่จะมาเถอะ
บอไม่ได้ไป
มาบ่
ว่าไปดี
ไปอีหลี
เอา สู้จะไปเสียไปที่นี่
ไม่ใช่กวักมือ
เอ๊ะ
กวักมือหรือไปเลย
ไปเลยไปคนว่าไปเลยไปดิไปสิว่า
โอ้ยไปได้บ้าง
โทรศัพท์โทรหากัน
ไม่โทรหาอยู่เดี๋ยวกูมาโทรหาอีกว่า อุ้ย
โอ้ยเขาไปแล้วเขาเฝ้ากันเนาะนี่แหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
กูกุ้งกวักมือ แต่ว่าเหมือนไป
เออ
ไปไหน
มาลาข่อยแน่ ได้ล่ะ
โอ้
อย่าเด้สาวข่อยดิ มันผู้โอ้โอ้จังไหนวะนี่
แต่ผมไปเดี๋ยวช่วง
จ้ามาละแม่มาข่อยแน่ข่อยกำลังส่งอยู่เร็วๆเอาจะยืดเอาผู้ใดไปสมุกี้นี่เขาเรียกว่าเขาเจ้าไปแล้วบ่
อ๋อลงรถ
โอเคกษัตริย์โอเคโอเคสัน
เจ้าอยู่เซเว่น
เขาเจ้ามาเขาเจ้าไปแล้วเขาก็เลยโทรหาเจ้าโอเคโอเค
หัวจากแล้ว
รถสีคือกันนั่นเอง
เออมาซอยข่อยนั่นแน่ข่อยเซฟ PDF ข่อยบ่เป็นมาเร็วมาเซฟ PDF ข่อยแน่เครื่องข่อยนี่เขาเดียว
เจ้าอยู่เซเว่น
โอ้ยว่าจะก่อยอยู่แม่
เดี๋ยวส่งให้ครูสุภาพพ่อข่อยเดี๋ยว
ถ้าไม่กลัวเอานี่นั่นซอยลงอีกนะ
เร็วมาเร็วไปยาข่อยส่งเลย
คอยก็กิน
ซอยข่อยแน่
นั่นนะผู้หญิงกินได้ไหม เขายังกินก้อยเอาก็ได้หรอก
ป้าสุเจ้าก็ได้เกือบว่าเอิญผิดคน
นั่นแหละก็อยู่
นะเอาเลยเออ
เอา
นี่ครับ
มันก็สิคือ
น้องแอร์กินแล้วบัดนี้
สีเดียวกัน
ญาติยังเขาก็คือสีก็กว่าไป
ของอยู่
พริกเกลือ
อืม
อยู่พี่ไหม
ไปดู
มันเสียที่
ไปแล้ว
เจ้าก็ดี
เนื้อบ่แข็งเลย เนื้อบ่แข็ง
อยากดูที่ไหน
ค่อยดีกว่า
แบบแข่งกัน
ไม่ได้หลอก
มาแล้ว
ไม่รวมแล้ว
มันเนี่ยรถเหลือ
เอากินนะคะ
เอาลาบเลยขวดเลยขวดเลย
กำลังครัว
เนี่ยผูกเลย
มีอะไรได้กินของที่
สิฮอดบ่นอกรุงเทพมื้อนี้ไปแล้วบ่
มาเด้อมาเด้อ
ไปแล้วบ่
โอ้บักพริกนี่ก็เห็นเนี่ย ว่าสิ
ไปแล้วจ้า มาเป็นเนี่ยเงี้ยเข้าไปเดี๋ยว สมบัติ สมบัติได้หลาย
ไปการ กินไว้มันแซ่บ
เพิ่งอาหารหมา
เผ็ด แซ่บแล้ว ตัวเลือด เล่นหน่อยตัวเลย
รอครับ
กูยังมีรถเนี่ย
จะไม่ได้กรอกไว้
สองหนึ่ง ไปกรอกวะ
มา มาทำเนี่ย ทำเนี่ยได้ทำเนี่ย
โอ้โห
เนียง เนียง ถั่วสุกแล้วมาแม่ป้า